สวัสดีค่ะน้องมินค่ะวันนี้มาทำอะไรคะ
ค่ะมาทำจมูกใหม่มาแก้ค่ะอยากให้ปลายมันพุ่งกว่าเดิมหน่อย
นะคะ ตอนนี้อยู่กับน้องมินนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจะเป็นการทำจมูกนะในราคา สี่หมื่น บาทนะคะซึ่งปัจจุบันน้องมินคือจมูกเขาก็โด่งอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าต้องการปลายที่พุ่งมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าทำแล้วจะเป็นไงกันบ้างค่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนทำก่อน
ค่ะ
ก็โด่งนะ อันนี้ก็เป็นแบบโด่งนะฮะตอนแรกเสริมแบบหมื่นห้าไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้จะมาเสริมแบบสี่หมื่นนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ตอนที่ทำเสร็จแล้ว แล้วตอนนี้ก็ฉีดยาชาในปากนะคะ เพราะว่าการฉีดยาชาในปากเนี่ยจะทำให้ความเจ็บปวดในการเสริมจมูกน้อยลงนะคะซึ่งน้องๆหลายคนเนี่ยสงสัยว่าการฉีดยาชาในปากนี่ช่วยเรื่องอะไรก็บอกได้เลยนะคะ ว่าดีกว่าใช้ยาสลบนะคะ แล้วก็จะไม่รู้สึกเจ็บตอนทำด้วยค่ะ แล้วตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ น้องมีนเป็นไงบ้างคะเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
นะคะ อันนี้ก็แต่งปลายอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะพี่หมอคะถ้าทำแบบน้องมินนี่ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
เอ่ออยู่ที่ราคาสี่หมื่นบาทค่ะ
ค่ะสี่หมื่นตอนนี้ก็แต่งปลายเหมือนให้น้องมินด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็แต่งปลายทำปลายพุ่งแล้วก็ยกปลายทำหยดน้ำด้วยค่ะ ปลายพุ่งก็จะได้เรื่องโหงวเฮ้งนะคะ จะโดดเด่นโด่งดัง มีหยดน้ำเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวพาไปดูน้องมินอีกชัดๆอีกรอบหนึ่งนะคะ น้องมินเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้คือตอนแรกคิดว่ามันจะเจ็บมากแต่มันไม่เจ็บเลยพี่หมอมือเบามากคือตอนนี้ที่พูดไม่ค่อยได้เพราะปากมันชานะคะ
นะคะ เพราะว่าฉีดยาชาในปากด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือโด่งขึ้นเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็
มา
ตอนนี้จะบวมอยู่ด้วย จะดูเห็นว่าตรงกลางเนี่ย
บวม
เพราะว่าพี่หมอเหลาฐานกระดูก เพราะว่ากระดูกกระดูกน้องมินเอียงนะคะ ก็เลยเหลาฐานออก แล้วก็ตรงนี้ยังมียาชาอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวหายแล้วมาอัปเดตนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ การทำสะโพกนะฉีดสะโพกนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะ นี่เป็นก่อนก่อนทำนะคะ นี่พี่หมอนกนะคะ
ค่ะ
ก่อนทำจะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนหลังจะเสร็จแล้วจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการเตรียมยาค่ะ นี่ก็เป็นหลังฉีดเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ซึ่งใหญ่เวอร์อลังการแบบ คือใหญ่แล้วอะ คือเป็นผู้หญิงที่สะโพกใหญ่มากแล้วว่าตอนนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะคุณน้อง